สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
คลิปถามตอบนะคะ อยากจะทำมานานแล้วแต่ไม่ค่อยว่าง นัดลูกมาเท่าไหร่แล้วสองเดือนกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่สองเดือนแล้ว
เออ <laughs> มาเริ่มกันเลยเอ้ยก่อนจะเริ่มเดี๋ยวบอกก่อนน้ำหวาน วันนี้จะพูดแบบว่าไม่ค่อยชัดนิดนึงเพราะว่า
ไม่ใช่ แล้วก็ อาจจะปากหวือนิดนึงนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเพิ่งไปทำฟันมาเอ้ยไม่ใช่ทำฟันทำความสะอาดฟันมา
เออ เพิ่งไป ทำความสะอาด ทำความสะอาดฟันมา
ใช่
อืม มีคุณผู้ชมนะคะ เคยถามว่าเราไปพวกเราเนี่ยไปทำฟันที่ไหน เวลากลับไทยไปทำฟันที่ไทยไหมเพราะว่าคนที่อยู่เมืองนอกหลายคนเนี่ยเขากลับไปทำฟันที่ไทย เพราะว่าค่าทำฟันที่เมืองนอกเนี่ยมันแพงมาก ซึ่งตั้งแต่มาอยู่อิตาลีไม่เคยไปทำฟันกลับไปทำฟันที่ไทยอีกเลยนะคะทำที่นี่ตลอดไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดฟันทุกปี แล้วก็อุดฟันน้ำหวานไปอุดฟันมาแล้ว อีแม่ถอนฟันถอนฟันดีๆนี่แหละฟันไม่ได้ผุเลยนะ เพราะว่าฟันกุ๊กไก่มันเป็นฟันแซมนะคะ
อ๋อ
ข้างล่างอะ่ะ ถ้าหลายคนสังเกตอ่ะ เห็นไหมฟันมันจะเกนะ เมื่อก่อนมีตรงนี้ซี่นึงนะทุกคนนี่นี่มันขึ้นมาเหมือนเขี้ยวที่แบบอยู่ข้างบนเลยอะถอนฟันดีๆทิ้งนะที่นี่นะคะ ถามว่าแพงไหมมันก็แพงกว่าบ้านเราเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าเราอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ พี่มิกก็บอกถึงถึงแม้เราจะกลับไทยทุกปี แต่เราอาศัยอยู่ที่นี่ก็ให้เราทำฟันที่นี่นะคะ ซึ่งเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องค่าทำฟันนะ แต่ มันไม่น่าพอใจตรงที่ว่ามันขึ้นราคาแพงเกินไป ที่เก่าที่ทำเนี่ยเราแยกกันนะ เพราะว่าน้ำหวานอะเคยทำฟันกับหมอฟันเด็กใช่ไหม แล้วเคยดัดฟันอะไรด้วยพอหมอฟันคนนั้นก็เสียน้ำหวานก็โตพอดี ก็อยู่ในช่วงที่แบบเออต้องหาหมอฟันผู้ใหญ่ แต่พวกเราอะไปคลินิกนี้มาตลอดเลยนะเมื่อก่อนเนี้ยอยู่ๆขึ้นราคาเยอะมาก เมื่อก่อนทำฟันนะลูกขูดหินปูนอะจะอยู่ที่หกสิบยูโร
อ๋อ
แล้วหลังสงครามหนึ่งร้อยยูโรขึ้นมานะเขาไต่มาเรื่อยๆนะ เราย้ายมาประมาณเก้าสิบห้าป๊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 าย้ายมาประมาณตอนที่เขาขึ้นราคาร้อยหนึ่งก็ย้ายออกหมดเลยนะคะ คือทั้งกุ๊กไก่ทั้งพี่มิกเลย แต่ชอบที่นั่นมากนะ เพราะว่าเขามีหมอฟันก็แยกหมอฟันต่างหาก หมอทำความสะอาดฟันก็แยกต่างหาก คือชอบหมอทำความสะอาดฟันที่นั่นมาก แล้วพอดีอ่ะมันมีที่ทำงานของพี่มิกเขามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่จะต้องขึ้นเงินเดือนให้พนักงาน แต่เขาไม่ขึ้น เขาเอาไปใส่ตรงโปรเจกต์ตรงนี้เพื่อสุขภาพ คือสามารถเลือกคลินิกใกล้บ้านได้หลายคลินิกเลยนะ เราก็เลือกที่นี่นะคะ ใกล้บ้านก็ไปลองดู ครั้งแรกอะน้ำหวานยังไม่ได้ไปลอง เพราะปีนั้นมันพอดีเลยเนาะที่หมอคนนั้นก็เสียพอดีหมอฟันลูกอะ
อืม
เราไปลองมาเนาะ
อืม
สามปีที่แล้วอะสามปีที่แล้วไปลองมา โอ้โห เจอพ่อเข้าไป
อ๋อ
คลินิกนี้จะมีหมอสี่คน พ่อลูกสองคู่ ไปเจอพ่อคนแรกก่อนทำความสะอาดฟันเอามือเท้าหัวกดหัวอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทำสะอาดแต่รับไม่ได้คือระหว่างทำฟันยี่สิบนาทีคนมาเอามือกดหน้าผากเราเนี้ยตลอดอ่ะมันมันรับไม่ได้จริงๆก็ไม่เอาปีที่แล้วก็เลยนัดทำกับลูกชายเขาลูกชายหมอคนเนี้ย <laughs> คนไม่ปลื้มยิ่งกว่าเดิมอีก ไม่ปลื้มเลยคือเลอะลาสกปรกอ่ะคือน้ำไหลตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วปากแม่เลอะอ่ะยืนคุยกับแม่ไม่บอกแม่สักคำเป็นสีฟ้าๆด้วยไม่รู้อะไรที่เขาขัดฟันหรือเปล่าเนาะน่ะจนหมอมีหมอแก่ๆคนนึงเขาเดินมาบอกเขาบอกไปดูในห้องน้ำเนี่ยปากเลอะเป็นคุณตาเนาะเกือบจะเป็นคุณตาน่ารักเหมือนกัน
อืม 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 คุณตา
ซึ่งเออก็เลยคิดว่านัดครั้งต่อไปฉันจะไปทำความสะอาดฟันกับหมอคนนี้ลองดู คนที่สามในคลินิกนี้แต่น้ำหวานไปลองมาแล้วนะคะวันนี้อ่ะบอกสิเป็นยังไงบ้าง
พอแล้ว
ชอบไหม
เออหนูไม่ชอบหมอฟันอยู่แล้วบอกว่าตอนนี้ไม่ชอบหมอฟันหมอฟันอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงหมอฟันคนนี้ดีไหมชอบไหม
ฮะ เออโอเคเขาทำความสะอาดดี
สะอาดมาก
แต่ตอนทำมาเจ็บตอนหลังไม่เจ็บ
อืม เจ็บนี่คือแบบเจ็บจี๊ดเลยหรือเจ็บเจ็บคัน
เจ็บจี๊ดนิดหน่อยแต่จะไม่จี๊ดแบบทนจนทนไม่ไหวนะคือมันเป็นเจ็บที่ยังทนได้
ๆอ๋อ เออ ถ้าแบบนี้คือแบบแม่อะไม่อยากทำรักหมอคนเก่าอะแม่รักยายลาล่ามากเลยอะ
อืม
เออแต่ลาล่าเก็บแพงมากไม่ได้ผิดที่ลาล่านะผิดที่คลินิกนะคลินิกเขาขึ้นราคานะไม่ได้ว่าลาล่าขึ้นราคาคนเดียวนะ
อืม
เออแม่อยากกลับไปหาเขาแต่แพงเกินมันมันเป็นอะไรที่แบบเอาเปรียบกันเกินไปนะคลินิกนั้นนะคะ ก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวครั้งหน้าแม่ไปไทยแม่ไปทำความสะอาดฟันที่ไทยดีกว่า
อ๋อ
อืมแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องฟันอะไรก็จะไปหาหมอคนนี้หมอคนเดิมอะ ที่คลินิกนั้นนั่นแหละเออเนาะอ่ะมาเริ่มคลิปถามตอบกันนะคะเอาคำถามยอดฮิตก่อนคำถามแรกที่มีคนถามมาบ่อยมากบ่อยมากๆอากาศที่อิตาลี
อ๋อ
หนาวสุดล่าสุดมีคนถามว่าร้อนสุดกี่องศาไหนตอบที่ลูกร้อนสุดที่นี่
อิงจากอะไรอ่ะ
เอาเอาพูดง่ายๆจากข่าวทั่วไปอะอะสี่ประมาณสี่สิบองศาอากาศภายนอกถ้าร้อนที่สุดนะแต่มันก็จะจะแค่แบบวันเดียวหรือสองวันเนาะนอกนั้นจะอยู่ประมาณแบบสามแปดสามเจ็ดถ้าร้อนจัดๆเลยอะใช่ไหม
อ๋อ
เออใช่เราไม่ต้องพูดถึงในรถนะในรถนี่บางทีสี่สิบเจ็ด
อ๋อ
สี่สิบแปดองศานะรถปิดๆแบบกลางแดดอย่างนี้เนาะ ซึ่งหน้าร้อนเนี่ยแถวบ้านเราอะมันมีปัญหา คืออากาศตอนเช้าตอนเช้ามืดตอนดึกๆเช้ามืดเนี่ยมันแตกต่างกันมากกับอากาศตอนบ่ายใช่ไหมลูก
ใช่
อืมอย่างตอนเนี้ยช่วงเช้าอ่ะเช้ามืดอ่ะอากาศจะอยู่ที่สิบเก้าองศาเขาเรียกอะไรอากาศ <coughs> สูงสุดต่ำสุดในแต่ละวันเนี่ยมันแตกต่างกันมาก ต่ำสุดเนี่ยคือแบบ
อืม
สิบเก้า ยี่สิบองศาอย่างเงี้ยแต่สูงสุดอ่ะมันจะอยู่ที่แบบสามสิบแปด สามสิบเจ็ดอะไรเงี้ยซึ่งแบบมีปัญหามากเลยนะกับพวกเรานะคะเรื่องอากาศช่วงหน้าร้อนอ่ะ เนี่ยร้อนๆอย่างเงี้ยคือมันเพลียเนาะ เจอแดดเจอความร้อนแล้วแบบมันเพลียมากเลย เอ่อกูไก่พูดเฉพาะแถวบ้านที่ตัวเองอยู่นะคะเพราะว่า คำว่าอิตาลีเนี่ยอิตาลีมันสภาพภูมิประเทศมันเป็นเทือกเขาส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพภูมิอากาศแต่ละพื้นที่มันจะต่างกันนะ ทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ หรือแม้แต่บ้านปู่กับย่าที่ห่างไปอะ แค่ขับรถไปประมาณ ห้าหก นาทีเอง อากาศก็จะต่างกับบ้านเราประมาณสัก สองสาม องศาแล้วเนาะเพราะมันติดภูเขาเออนี่แหละเรื่องอากาศนะคะ เออเรียกลูกมาช่วยแบบตอบคำถามอ่าคำถามนี้กุ๊กไก่ก็แคปแคปหน้าจอเก็บไว้นานแล้วนะคะเกี่ยวกับ คำถามเนาะก็จะรวบรวมมาตอบให้ทุกคนฟังอ่าคนนี้ก็ถามว่าประเทศอิตาลีไม่มีห้างแบบบ้านเราหรอ ตอบดิ
ไม่มีค่ะแต่ว่ามีอยู่แค่น้อยที่ละกัน
มีแต่น้อยมาก
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นห้างแบบไหนซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ใช่
แบบโลตัสเอ้ยโลตัสบิ๊กซีที่แบบว่ามีส่วนซูเปอร์แล้วก็มีส่วนที่เป็นร้านค้าแต่มีน้อยกว่าของบ้านเรานะ
ใช่ ใช่
ใช่ร้านค้าที่แบบในซูเปอร์บ้านเราเยอะมากกว่าเนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่เขาจะเรียนเอ้ย <laughs> คำถามไม่เกี่ยวกับเรียน <laughs> น้ำมันเรียนอะไร <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะมีร้านแบบว่าไปตั้งร้านเองมากกว่าตามในเมืองตามพื้นที่ชุมชนเงี้ยเนาะจะมีร้านเฉพาะของเขาอย่างร้านเครื่องสำอางยี่ห้อนี้ ร้านขาย อะไรอ่ะก็ว่ากันไปใช่ไหมมันจะแยกไป
ใช่
ข้อนี้น้ำหวานต้องตอบ เอ่อมีถามมาหลายคนเลยนะคะถามว่าน้ำหวานเรียน มหาวิทยาลัยอะไรและคณะอะไร
อืม
ตอบ
หนูเรียนที่ฟลอเรนซ์
เมืองฟลอเรนซ์
เมืองฟลอเรนซ์ ถ้าเป็นคณะ
ชื่อ ชื่อมหาวิทยาลัยอร่อย
เออมันชื่อว่าอะไรนะมันยาวมาก ฮะ จริงป่ะหนูไม่รู้ชื่อโรงเรียนตัวเองนะ รู้แค่ว่าเรียนที่
เอ้ย อันนี้มันมีแปะอยู่หน้ามหาลัยนะ ชื่อยาวจริงแต่มีชื่อสั้นอยู่นะ
ไม่มันไม่มีแต่ถ้าเป็นคณะเป็นคณะเกี่ยวกับอืมภาษาแล้วก็ culture ของแต่ละภาษาละกัน
ถ้าเทียบกับเออ
ถ้าเทียบกับภาษาไทยนี่หนูไม่รู้จริง
เออกูไก่ก็ไม่รู้จะภาษาศาสตร์เหมือนเทียบกับภาษาไทยจะคณะภาษาศาสตร์อักษรศาสตร์อะไรก็ก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเป็นที่เนี่ยเขาเรียกว่า Studi Umanistici แปลว่าเป็นแบบเกี่ยวกับมนุษยศาสตร์
อืมแต่ว่าเล่นภาษานะ
แต่ใช่แต่ว่ามนุษยศาสตร์ก็แยกไปอีกว่ามีอะไรบ้างซึ่งคณะที่หนูเรียนอะเป็นสาขาปะเรียกสาขาไหมนั่นแหละ
อืม ไม่เหมือนบ้านเราอ่ะแม่ว่า
ไม่
ไม่ไม่ไม่เหมือนแค่อาจจะคล้ายๆเออ
อืมถ้าเป็นระบบอาจจะต่างกันบางอย่างแต่หนูก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ถ้าถ้าอิงจากความเข้าใจคือหนูเรียกสาขาแล้วกันสาขาหนูคือเรียนภาษา
อืม
ภาษาตะวันตก ก็ภาษาตะวันออกแต่ไม่ได้มีหมวดนะมีให้เลือกซึ่งเราจะลงเรียนได้กี่วิชาก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่เออกี่ภาษาก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าที่มหาลัยแนะนำก็คือสามภาษา
อืม อืม หวานเลือก
สองสองถึงสามแล้วกันสองถึงสาม
อ่าสองหวานเลือกเรียนภาษาอะไรบ้าง
เยอรมันเพราะว่าเขาบังคับให้เรียนภาษาตะวันตกหนึ่งแล้วก็ตะวันออกอีกหนึ่งแต่เอ้ยไม่ไม่เชิงบังคับตะวันออกอีกหนึ่งให้เลือกอะไรก็ได้อีกหนึ่งภาษาอะไรก็ได้เออโอเค
อืม อ้าว อืมแต่บังคับนี่ตะวันตกต้องมี
ตะวันตกต้องมี
หวานเลือกเยอรมัน
เลือกเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่น
เออ
ภาษาอิตาลีนี่คือต้องเรียนอยู่แล้ว
เออ อังกฤษ
อังกฤษนี่หนูเลือกเพิ่มไงเพราะว่าหน่วยหน่วยกิตมันโห
เลือกเพิ่ม โห
เออมันต้องเติมอะไรให้เต็มทุกอย่างหนูเลยเลือกอังกฤษ
ถูกต้องแล้วอ่ะเออ
อืม
อ่าคำถามต่อมาก็ถามว่าลูกสาวมาอยู่อิตาลีตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดค่ะ
เอออายุสิบเอ็ดมาจัดงานวันเกิดอายุสิบเอ็ดที่นี่ด้วย
ใช่
เออ อ้าวแล้วคราวนี้ เออพวกนี้กุ๊กไก่คัดมาเนี่ยมีคนถามมาบ่อยนะเขาจะถามบ่อยมากเลยคำถามพวกนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่ เขาถามมาบ่อยๆก็คือสังเกตมาหลายคลิปแล้วเวลาทานข้าวที่บ้านเขาไม่ได้ทำอาหารให้เสร็จทุกอย่างแล้วค่อยค่อยตั้งโต๊ะหรอทำไมทานเป็นอย่างๆหมดแล้วค่อยไปทำเมนูต่อไปหรอคะ อ่ะช่วยกันอธิบายนะคะวัฒนธรรมการกินนั่นเองวัฒนธรรมการกินของชาวอิตาเลียนไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราก็คือทำกับข้าวแล้วมากินกับข้าวสวยเนาะก็ทำหลายๆอย่างมาตั้งแล้วก็กินรวมกันอย่างเงี้ยเวลากินหลายๆคนเนาะ ส่วนชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาเรียกว่าเออวัฒนธรรมการกินของเขามันกินเป็นเซตเนาะ ก็จะมี
ใช่
เรียกน้ำย่อยถ้าเป็นทางการเลยนะ
อืม
เมนูเรียกน้ำย่อยแล้วก็เมนู ที่เป็นพวกแป้ง ใช่ไหม
เป็นพาสต้า
พาสต้าหรือข้าวเออใช่ไหม
อืม
ที่ที่นี่เขาจะเรียกว่า primi ก็คือเป็นจานแรกนั่นเองแล้วก็จะมีจานหลักก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์อาหารทะเลพวกนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็กินคู่กับเอ่อผักเคียงไม่ว่าจะเป็นผักสดผักตุ้นผักทอดผักนึ่งอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมผักย่างอืม
ใช่ ใช่ อืม
แล้วอันดับสุดท้ายก็คือ
dessert
<laughs> ของถนัดนี่
ใช่
ขนมหวาน แล้วตบท้ายด้วยกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขากินอ่ะมันอยู่ที่การ เขาเรียกอะไรอยู่ที่เมนูอาหารมากกว่าบางเมนูทำกินร้อนๆมันอร่อยมากกว่าบางเมนูไม่จำเป็นว่าต้องติดว่าเอ้ยต้องกินร้อนๆก็ทำเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะ ซึ่งอย่างเวลาเราไปกินข้าวบ้านแม่น่ะ ถ้าเราไปกินแบบว่าโอ้ วันไหนเป็นวันหยุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะทำครบเซตเลยใช่ไหมก็จะมีเรียกน้ำย่อยก็จะเป็นพวกขนมปังหน้าต่างๆพวก แฮมที่คนไทยเรียกว่าแฮมดิปานมาซึ่งก็คือแฮมขาหมูแฮมขาหมูดิบนั่นเอง แล้วก็จะมีพวกแฮมสุกอะไรแบบนี้นะคะนี่คือเมนูเรียกน้ำย่อย แล้วก็จะมีพวกจานแรกก็จะมีพาสต้ากับ พวก รากูหรือมีซอส
อากูก็คือมีซอสแหละ
ก็ใช่ไง รากูหรือที่เขาเรียกว่ามิซอส
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะมีพวกซอสปลาผัดเนาะ ก็จะมีอะไรแบบเนี้ยที่สำหรับคลุกพาสต้านะคะ หรือไม่บางทีก็ทำเป็นข้าวอย่างริซอตโต้ ริซอตโต้นี่มันก็คือข้าวกวนนะสำหรับแม่นะ เพราะมันจะกึ่งข้าวผัดกึ่งข้าวต้มเนาะประมาณนั้นไม่เหมือนแบบของเรา เออก็จะเป็นพวกเมนูแป้งนะคะ มีแป้งปนอะไรแบบเนี้ยเนาะ
อ๋อ
อืม แล้วจานหลักนะคะ ก็จะมีพวกเออ เนื้อย่างเนื้อ เนื้อสัตว์ต่างๆอ่ะ เอ่ออาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเมนูไหนมันจำเป็นจะต้องปรุงกินร้อนๆนะคะ ในเมื่อกินจานแรกเสร็จก็จะไปทำจานที่สอง อย่างสมมุติอาแม่เขาทำจานที่สองเป็นเนื้อย่างเงี้ย ก็ต้องย่างกินร้อนๆ แต่ถ้าทำเป็นเนื้ออบเนี่ยแม่จะอบไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะ แล้วก็เสิร์ฟตอนที่จะกินเท่านั้นเองแต่
เอามาอุ่นอีกรอบ
ใช่ใช่อุ่นซอสมากกว่า อุ่นพวกตัวซอส
เนื้อย่างก็อุ่น
ไม่ไม่ถ้าเป็นเนื้ออบในกระทะแม่หมายถึงเนื้ออบในกระทะที่มันตุ๋นสามสี่ชั่วโมงอ่ะพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่จะไม่อุ่น
ตอนเห็นวันที่ย่างเขาก็เอาออกมาอุ่นเหมือนกันนะ
นิดเดียวเออพอร้อนๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเครื่องเคียงเป็นผักทอดเนี่ยก็คือต้องทำสดๆนะ
อืม
มันอยู่ที่ไอ้นี่มากกว่าวิธีปรุงอาหารและเมนูอาหารว่าจะต้องเสิร์ฟร้อนหรือว่าไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟร้อนนะคะถ้าไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟร้อนเนี่ยก็ทำเอาไว้แล้วก็ทยอยเสิร์ฟตอนกินแต่เขาจะไม่กินรวมกันเหมือนบ้านเราเนาะคือเขาจะกินแยกนั่นเอง ไอ้พวกอาหารจานหลักก็จะกินกับขนมปังใช่ไหมลูก
อืม
อืม ก็จะกินกับขนมปัง ก็มันก็จะแตกต่างนะคะเรื่องวัฒนวัฒนธรรมการกินเท่านั้นเองจะเสิร์ฟไม่เหมือนกันของเขาจะเสิร์ฟเป็นเซตเซตเซตไป และอีกคำถามหนึ่งที่คนถามบ่อยมากบ่อยมากจนแบบ คือบ่อยจริงๆคำถามที่ว่าทำไมฝรั่งใช้ส้อมกินข้าว คำตอบมันง่ายมากนะ มันคือวัฒนธรรมการกินของเขานะคะคำตอบเดียวจบเลยจริงไหม ก็เหมือนกับที่ฝรั่งย้อนถามเราว่าทำไมเราใช้ช้อนกินข้าวเออเขาถนัดแบบนั้นเนาะเราถนัดแบบนี้
ใช่
มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการกินนั่นเอง หายเจ็บปากยังลูก
ไม่
พูดสักหน่อยเดี๋ยวใครก็ว่าโอ้แม่แอบต่อยปากลูกนะ บวมมันอะ
หรือว่าเจ็บน้อยกว่าทำฟันแน่นอนคืออย่างที่บอกไปตอนแรกคือตอนทำอ่ะหลังหลังเพิ่งทำเสร็จอ่ะไม่เจ็บแต่ตอนนี้เริ่มแล้วคือมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วไอ้ที่หมอทำเอาไว้เนี่ย
เหรอ
รู้สึกเหงือกตอนนี้เริ่มแบบตุ๊บป่องตุ๊บป่องแบบ ร้อนวาบๆอ่ะ
นอนบ้าๆด้วยเว้ยยิ่ง่พูดงี้ไม่ไปแล้วไปทำที่ไทยดีกว่า
ใช ตั้งแต่ เออถ้าทำไทยก็อาจจะดีกว่า
เออโอ้ยเราบอกหมอได้รู้เรื่องหมอได้เออคุณผู้ชมช่วยแนะนำมาหน่อยนะคะในในกทมนี่แหละใกล้ๆอ่ะเพราะกูไก่ไปก็ไปอยู่นครนายกกทมอย่างเงี้ยเนาะถ้าถ้าคิดจะไปทำฟันนะคะเอาแบบหมอมือมือเบาแล้วก็ทำสะอาดจริงๆนะกูไก่จะเป็นลูกค้าเขาตลอดไปนะใครมีคลินิกหมอดีๆแนะนำได้เลยนะคะกลับไปไทยทุกปีจะไปทำกับหมอคนนั้น แนะนำมาด้วยนะขอบคุณล่วงหน้านะคะ อ้าวแล้วก็คำถามนี้มีบ่อยมากเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามีความสุข แต่หวานยิ้มน้อยอีกแล้ว เออหลายคนเดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์ว่าหวานยิ้มน้อย หวานพูดน้อย เฮ้ยแม่เข้าใจนะ ลูกเป็นเด็กร่าเริงมากนะ แต่พูดไม่ค่อยทันคนอื่น
ใช่ ไม่เพราะว่าหนูก็ไม่ใช่เป็นคนชอบพูด
หมอมอ
เถียงกับคนอื่น
เออ
คือถ้าเขาอยากคุยก็ไหวคุยไปหนูจะนั่งเงียบ
เขาแย่งกันพูดอ่ะ จริงหวานเป็นคนไม่ได้ชอบแย่งคนอื่นพูดอ่ะพูดง่ายๆใช่
ๆใช่คือ อืมถ้าหนูไม่ได้อยากพูดจริงๆหนูก็จะเงียบๆเลย
ใช่
ถ้าพูดหนูก็คือพูดเลย
ไม่เหมือนแม่
ใช่อย่างไอตอนนั้นหนูจำได้เลยที่แม่แกล้งหนูอะพูดทับหนูสามรอบหนูหนูยังไม่นี่เลย
<laughs> อะไรเหรอ
หนูยังหนูยังชิลเลยเพราะว่าคือแบบก็ไอ้นี่ไง
อ๋อ
หนูจำได้เพราะหนูแบบตั้งใจจะพูดแม่ก็พูดขัดหนูสามรอบหนูก็พูดต่อกันสามรอบ <laughs> ถ้าอยากจะพูดยิงหนูก็พูดแต่ถ้าไม่อยากพูดก็คือเงียบๆเลย
เออ อืม ใช่ เพราะว่าที่เนี่ยคือชาวอิตาเลียนพูดเก่งมากนะ
อืม
แล้วก็ถนัดแย่งกันพูดมากจริงไหม เขาจะพูดแข่งกันแบบหูดับตับไหม้เลยนะ
อืม ผมก็ก็ไม่ว่าทุกคนคือก็ยังมีมารยาทอยู่นะอยู่ในขอบเขตมารยาทแล้วกัน
เออ เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเป็นนะ
แต่ว่า
รุ่นหวานน่ะ
ไม่ไม่อย่างอย่างถ้าหนูคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยคือ
อืม
ถ้าคนมีมารยาทแล้วคือเขาอยากให้เราพูดจริงๆนะเขาก็จะแบบเขาพูดเขาเราพูดเราอ่ะเออเออเออนั่นมันเหมือนพูดทับกันแบบหมายถึงเขาปล่อยให้เราพูดอ่ะ
อ่า อ่า ไม่ไม่ใช่มัน เขาเรียกไอ้นี่มากกว่าในครอบครัวมันสนิทกัน
ใช่
ใช่ระหว่างครอบครัวมันก็จะแหกปากมากกว่าเหมือนเหมือนบ้านเราอ่ะ
อืมใช่ใช่
เอออย่าว่าแต่ ชาวอิตาเลียนเลยเอาตระกูลเราอ่ะที่เมืองไทยเนาะ เจอกันก็ลงเล่งลงเล่งเสียงดังนะเป็นเรื่องปกตินะระหว่างญาติใช่ไหม
อืม
คำถามต่อมามาจากคลิปที่แม่ไปจับหอยทากที่สวนเขาถามว่า
อืม
หอยทากเนี่ยเอามาทำอาหารได้ไหมได้อร่อยด้วยนะคะกูใครไม่เคยกินหรอกแต่ว่า คนที่เคยกินบอกอร่อยมากพี่มิกก็บอกอร่อยพ่อก็บอกว่าอร่อย ก็อยากทำนะแต่วิธีวิธีทำมันโหดร้ายก็เลย ตัดใจไม่กินนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าก่อนจะไปทำอาหารต้องขังมันไว้กี่วันนะให้มันคายเมือกคายความสกปรกออกมาให้หมดถึงค่อยเอาเอามันไปทำกินโหขังด้วยการอดอาหารไม่กินอะไรนี่มันโหดร้ายอยู่เนาะ วิธีทำมันโหดไปหน่อย เออโหนี่ก็คำถามยอดฮิตเลยถามบ่อยมาก พวกเราอยู่เมืองไหนของอิตาลีคะ
เมืองปิสโตยาและเมืองปิสโตยา
อ่า
เป็นรัฐปิสโตยาไม่ใช่
ไม่ใช่
รัฐอะไร
แคว้นหรือรัฐนะคือ
แคว้นทอสกันทอสกานี
อ่าที่นี่เขาจะเรียกว่า
ทอสคานา
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละ น้ำหวานนี่พูดภาษาอิตาเลียนท้องถิ่นที่นี่เลยนะ ภาคกลางนะคะ อ๋อคำถามต่อมา แม่ก็จะแคปแคปเอาไว้นานแล้วเหมือนกัน เออก็ถามว่าในป่ามีตัวเห็บมากไหมตอนไปหาเห็บมากนะคะเข้าป่าเนี่ยหลายครั้งที่ต้องฉีดสเปรย์กันเห็บนะ มีเยอะเลย เออ นี่ อันนี้ป้าแหม่มถามมานะคะ สวัสดีทุกๆคน โห วันนี้ทำอาหารหลายอย่างเลย น่ากินมาก น้องทุกครอบครัวเขาเป็นแบบนี้กันทุกครอบครัวไหม แบบที่น้องไปกินข้าวบ้านพ่อแม่หรือพ่อแม่มากินข้าวบ้านเรา เขาทำกันทุกครอบครัวหรือเปล่า เป็นอะไรที่มีความสุขมาก ตอบที่วัฒนธรรมชาวอิตาเลียน
เป็น
อืม ตอบเยอะกว่านี้หน่อยดิปากจะได้หายระบม
อ้าว โอ้ยเรางงกว่าเดิมหรือเปล่าเหอะ
<laughs> เป็น ก็คือวัฒนธรรมชาวอิตาเลียนเนี่ยรักครอบครัวนะ
ใช่
ใช่ คนที่แบบเออแยกครอบครัวไปแล้ว มีลูกมีหลานก็จะพากันกลับมาหาปู่ย่าตายายทุกวันอาทิตย์นะคะ
อาจจะไม่ทุกวันอาทิตย์ก็แล้วแต่ครอบครัว
มากิน เออแล้วแต่ครอบครัว
เราก็ไม่รู้หรอก
เออใช่ใช่เกือบทุกอาทิตย์เออ
แต่รู้แค่ว่ารู้แค่ว่า รู้แค่ว่าถ้าเขามีโอกาสคือเขาจะไปกินข้าวด้วยกัน
ใช่บ่อยด้วย ไม่ใช่ไม่บ่อย
ใช่ใช่
อย่างพวกเราอ่ะไปกินข้าวบ้านปู่ย่าเกือบทุกอาทิตย์ ถ้าพวกเราไม่ไปกินข้าวบ้านเพื่อน เอ่อ หวานไม่ได้ไปที่ไหน เป็นนัดกับเพื่อน หรือว่า เอ่อ ติดธุระอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปกินข้าวบ้านพ่อแม่เกือบทุกอาทิตย์
อืม
หรือบางอาทิตย์นะคะ นานๆทีก็แม่ก็จะมากินข้าวที่บ้านเรา พ่อแม่เนาะ ส่วนใหญ่แม่ชอบให้ไปหาที่บ้านมากกว่า ก็คล้ายๆคนไทยเรานะคะ ชาวอิตาเลียนรักครอบครัวมากนะ ส่วนใหญ่นะคะ เฮ้ย คำถามนี้ก็ตลกนะ เขาบอกดูกี่ทีบ้านนี้ฝรั่งกินอร่อยทุกอย่าง มีอะไรที่พวกนี้บอกไม่อร่อย มี แต่ว่าเพราะอะไรรู้ไหม เออ ป๊าก็เหมือนกัน ป๊าเนี่ยแม่ทำอะไรให้กินบอกอร่อย ปู่ย่าก็บอกอร่อย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราทำของที่ชอบให้เขากินไง ลองทำที่ไม่ชอบสิ จะบอกอร่อยไหม คือคนที่เป็นแม่ครัว คนที่จะทำอาหารให้คนอื่นกิน เราไม่ได้ทำตามความชอบของเรานะ ตามมารยาทจริงไหมลูก มารยาทที่ดีนะคะ ควรจะต้องถามคนกิน เราจะต้องรู้จักนิสัยคนกินว่า เอ่อ เทสเขาเป็นแบบไหน เขาชอบแบบไหน ไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ความคิดเราว่าเฮ้ย เราชอบอันนี้ฉันทำทุกคนจะต้องอร่อย ไม่ได้นะ คนเป็นแม่ครัวที่ดีนะคะ จะต้องรู้จักคนกินด้วย และตามมารยาทนะที่นี่นะคะ เอ่อ จะชวนใครมากินข้าวที่บ้านเนี่ย เขาต้องถามก่อนว่ากินอันนั้นไหม ชอบอันนี้ไหม จริงไหมลูก
ใช่
ไม่ชอบหรือไม่กินอะไร มันคือมารยาทนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่มีทางที่จะบอกว่าไม่อร่อย เพราะว่าเราทำสิ่งที่พวกเขาชอบนะคะ เขาก็เลยบอกอร่อย หมดยังเนี่ย ไหนดูดิ อ้าว หมดแล้วค่ะ นานๆจะทำคลิปถามตอบกับลูกสักทีนึงเนาะ แหม แล้ววันนี้ลูกก็พูดได้ไม่เยอะซะด้วยอ่ะ กะจะชวนคุยซะหน่อย
เออ ต้องขอประทานโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ
เออ ไปทำฟันมาพอดีเลย
เพราะว่าตอนเนี้ย คือทุกคนอาจจะเห็นแค่ว่าหนูหน้าบึ้งหรือว่าไม่ยิ้มแล้วก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ในปากหนูอ่ะมัน <laughs> มันร้อน <laughs> ข้างข้างบนเนี่ยคือแบบโอ้
โอ้
ไม่ไหว
แต่ฟันสะอาดจริงเนี่ย
เพราะว่าสะอาดรู้รู้เลยว่าสะอาดแต่
เฮ้ย นั่งมั้งหน้าดิ เนี่ยฉันอยู่
อืม
เออ ดูฉันหน้าบวมใหญ่ตัวโตมากเลยนะ
ก็ดีไงน่าจะได้ดูเล็ก
อ๋ ให้แม่ดูอ้วนบึ๊บปับอยู่คนเดียวนะกระเร
เออช่างหน้าแม่ช่างหน้าแม่หน้าหนูบ้างละ
ชนะ น้องเน่ง
โอ้
ต้องฟันพอดีเลยอะ ไปลาคุณผู้ชมกันไปเถอะเนาะ ใครมีคำถามอะไรนะคะฝากไว้ได้นะเดี๋ยวกูไก่ก็จะมาทำคลิปถามตอบนะคะ อ่าอธิบายให้ทุกคนฟังแบบนี้เนาะต้องรอแบบว่า <laughs> ว่างสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปกติแม่ก็เป็นคนที่ยุ่งมากอยู่แล้วเนาะ
ยุ่งจริงๆหาทำไปเรื่อย
เออยุ่งจริงไม่รู้ทำอะไรนะก็ไม่รู้วันๆ เออหาทำถ้าถ้าถ้าอยู่บ้านเนี่ยคือต้องต้องทำนู่นทำนี่ตลอดถ้าไม่อยู่บ้านก็คือ เข้าป่า
แล้วก็ไปสวน
ไปสวนหน้าเก็บผักก็ลงทุ่งอะไรอย่างเงี้ยน้อยใจไหมพ่อแม่ไม่ค่อยสนใจไปแต่ป่ากันนะ
ใช่ ไม่ไปไหนก็ไป
โตแล้ว
อยากรักมากเลยอยากอยู่บ้านเยอะๆเออ
จริงเหรอโถ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอบีบแก้มทีนะ
สวัสดีค่ะ ยา